สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ด One Piece สามร้อยสามสิบสาม เยน อี พี ที่ สอง กันดีกว่าครับ อี พี แรกที่ผมลงไปเนี่ย ก็ได้ของดีๆมาเยอะเลยนะครับสำหรับการสุ่มจากการ์ดร้านนี้ครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ครับเขาเอาเวอร์ชันที่ สอง มาขายนะครับ มีหรือครับที่ NKinJapan จะพลาด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ไปซื้อมาอีกแล้วครับ ตามที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้เลยครับ ยี่สิบ ซองครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู line up กันก่อนดีกว่านะครับว่าครั้งนี้จะมีการ์ดอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ แล้วนี่ก็คือ line up ของการ์ดในครั้งนี้นะครับทุกคนครับ จะมีทั้งหมด สามร้อย ซองครับ ซองละ สามร้อยสามสิบสาม เยนครับ หนึ่งซองก็จะมีการ์ดใส่อยู่ทั้งหมด สอง ใบนะครับ มีการ์ดที่น่าสนใจหลายใบเลยนะครับ แล้วการ์ดที่ผมอยากได้ครับ ก็จะมีด้านบนครับ การ์ดใหม่ล่าสุดครับ ซึ่งเป็น Luffy Leader Parallel อันใหม่ล่าสุดเลยครับ ราคาตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน เยนครับ แล้วก็ยังมีการ์ดที่ผมไม่เคยได้หลายๆใบนะครับ อย่างเช่น Leader Parallel ของชิโรฮิเกะครับ หรือว่าการ์ด Secret Parallel ของอุตะใบนี้ผมก็ยังไม่มีครับ รวมถึงการ์ดที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด โอ พี ไฟว์ หลายๆใบเลยครับ อย่างเช่นการ์ดของอูรุตี้ใบนี้นะครับ การ์ดของไคโดครับ แล้วก็มีการ์ดของลูฟี่นะครับ การ์ดครบรอบ หนึ่ง ปีครับ รวมถึงการ์ด Rare Parallel ของ Baby ไฟว์ ใบนี้ก็มาจากการ์ดอันใหม่ล่าสุดนะครับ มีอันที่ผมอยากได้หลายๆใบเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้การ์ดที่น่าสนใจหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคน ยี่สิบ ซองในวันนี้ครับ เรามาเริ่มทีละซองเหมือนกันเช่นเคยครับ หนึ่งซองก็จะมี สอง ใบนะครับ ผมก็จะแง้มดูก่อนครับว่ามีการ์ดดีๆหรือเปล่าครับ อย่างเช่นอันนี้ก็คือไม่ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ก็จะมีการ์ดอีเวนต์นะครับ แล้วก็การ์ดของวีวีนะครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดาครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะหนึ่งซองมันมีแค่สองใบเท่านั้นเองครับ ซองที่ อุ้ยซองที่สองก็ออกมาแล้วครับทุกคนครับ โอ้ย เดี๋ยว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  โอเค ด้านนี้ไม่มีอะไรครับ แสดงว่าการ์ดที่ถูกรางวัลน่าจะอยู่ด้านนี้ครับทุกคนครับ แล้วสีแบบนี้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่เคยมีเลยครับ มาครับทุกคนมาลุ้นกันครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ ออกมาเป็นการ์ด Rare Parallel ของอูรุตี้ครับ แล้วใบนี้ผมยังไม่เคยมีด้วยครับ แต่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่มาจาก โอ พี หนึ่ง นะครับ เป็นการ์ดรุ่นแรกเลยครับ ไม่ใช่การ์ด Parallel ของอูรุตี้รุ่นใหม่ล่าสุดของ โอ พี ไฟว์ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเป็นการ์ดที่สวยแล้วผมก็ยังไม่เคยมีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คราคากันดีกว่าครับ มาแล้วครับทุกคนผมใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปเช็คราคามาแล้วครับ อูรูตี้ rare parallel ใบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน เยนครับ สมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นการ์ดที่แพงมากเกือบเกือบหมื่นเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคามันก็ลดลงมาตามเวลาครับ โอเคครับ ใบแรกก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยมีครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ มาครับทุกคนซองที่สามครับ จะมีอะไรออกมาอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์แล้วก็เป็นการ์ด character ของจักก้าครับ ต่อมาครับซองที่สี่ครับ ชึบ โอ้ ด้านนี้เป็นการ์ดสีขาวนะครับ เป็น rare ธรรมดาครับ อันนี้ก็ไม่ถูกรางวัลนะครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับ แล้วก็เป็นการ์ด character ของคิงครับ ไปดูซองถัดไปดีกว่านะครับ นี่ซองที่ห้าแล้วครับ ชึบ อันนี้เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ ยังไม่ถูกรางวัลครับ ทั้งสองใบเลยครับ ก็จะเป็นการ์ด rare ของมันเจรี่นะครับ แล้วก็การ์ดอีเวนต์ครับ โอ้ แล้วมันเจรี่นี่เป็นการ์ด โอ พี ไฟว์ ด้วยนะครับ การ์ดรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ เขาเริ่มเอามาใส่ซองสุ่มกันแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับการ์ดล็อตล่าสุดครับ โอ พี ไฟว์ ครับ ต่อมาครับ อุ้ย อุ้ย เป็นการ์ดถูกรางวัลด้วยครับทุกคน ใบนี้ครับ โอ้ เราเป็นการ์ด Leader Parallel ด้วยครับ แหม ได้ลุ้นแล้วครับ ขอดูฝั่งนี้ก่อนครับ อันนี้ไม่มีเลยนะครับ เป็นการ์ดของ Queen Rare ธรรมดาครับทุกคน ปิดอย่างนี้ก่อน มาดูแบบนี้กันดีกว่าครับ มาครับ มาลุ้นกันครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ เป็นการ์ด Leader Parallel ของ Smoker แล้วใบนี้ผมดันมีแล้วซะด้วยครับ น่าเสียดายนะครับ จริงๆผมว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่สวยนะครับ จะดีใจมากๆถ้ายังไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่าครับ ไปใส่ซองมาแล้วเรียบร้อยครับ แล้วเอามาเทียบให้ดูว่าผมมีแล้วจริงๆนะครับ นี่ครับ อยู่ในซองแข็งเลยครับ ส่วนการ์ดของ Smoker ใบนี้นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย เยนครับ ถือว่าเป็นการ์ดที่ราคาดีทีเดียวนะครับ แล้วมาจากการจับฉลากแค่ สองละสามร้อยสามสิบสาม เยนเท่านั้นเองครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอาใบนี้ไปขายแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเงินมาสุ่มการ์ดใบถัดๆไปกันครับ โอเค ถูกรางวัลมาแล้วสองใบครับ ทุกคนยังเหลือการ์ดอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ ต่อมาครับซองที่เจ็ดครับ ชึบ เป็นการ์ดสีขาวธรรมดาทั้งสองใบนะครับ เป็นการ์ดของโอรินครับ บิ๊กมัมนะครับ แล้วก็ฟรังกี้ครับ ต่อมาครับซองที่แปดครับ ชึบ โอเค เป็นการ์ดไม่ถูกรางวัลนะครับของฮินะครับ แล้วก็เซฟุครับฮินะใบนี้ก็เป็นการ์ด rare ของ โอ พี ไฟว์ เหมือนกันนะครับ เซตใหม่ล่าสุดเลยครับ ต่อมาซองที่เก้านะครับทุกคน ชึบ โอ้ ไม่ถูกรางวัลทั้งสองใบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด rare นะครับของซาโตริครับ แล้วก็ ดุตสึนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ ซองที่สิบครับ ครึ่งทางแล้วครับ ชึบ โอ้ ถ้าทางนี้น่าจะไม่ถูกแล้วครับ โอเค ไม่ถูกจริงด้วยครับ เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ แล้วก็การ์ดของเดรกครับ ต่อมาครับ ซองที่สิบเอ็ดครับ อันนี้ก็ยังไม่ถูกรางวัลนะครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับของ โอ พี ไฟว์ เหมือนกันครับ แล้วก็เป็นการ์ด character ของชูรานะครับ โอ้ย ไม่ถูกรางวัลมานานพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> ซองที่สิบสองครับ หวังว่าจะมีถูกเยอะกว่านี้นะครับ สองใบนี่น้อยเกินไปหน่อยครับ อ้าว อันนี้ไม่ถูกรางวัลไหมเนี่ย เพราะเป็นการ์ด เอส อาร์ ธรรมดาครับ ไม่ใช่เป็นการ์ด parallel นะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ลุ้นครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ อ่า เป็นการ์ดของ Crocodile นะครับ จาก โอ พี หนึ่ง ครับ เป็นการ์ด เอส อาร์ ธรรมดานะครับ อีกใบเป็นชิราโฮชิครับ อย่างนี้ถือว่าถูกรางวัลไหมครับเนี่ย สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะไม่ถูกรางวัลนะครับ แต่ขอวางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาครับ ต่อครับ ซองที่สิบสามครับ ชึบ สีขาวครับ อีกด้านหนึ่งเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ แสดงว่าใบนี้ไม่ถูกรางวัลครับ โอ้ เป็นของโอคิคุครับ ต่อมาครับ ซองที่สิบสี่ครับ โอ้ อ่า ไม่ใช่ครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ธรรมดานะครับ โอเคครับ ไม่ถูกรางวัลครับ เป็นการ์ดของคาลิฟาครับ แล้วก็การ์ดอีเวนต์ครับ โอ้ย ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะทุกคน อย่าบอกนะว่าจะจบที่สองใบ มาครับ ซองที่สิบห้าแล้วครับ โอ้ย เห็นกรอบวิงวิงนี่ตกใจทุกทีเลยนะครับ แต่มันเป็นการ์ดอีเวนต์ครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ทั้งสองใบเลยครับ เหลืออีกห้าซองสุดท้ายครับ อย่าบอกนะผมจะถูกรางวัลแค่นี้ ซองที่สิบหกครับ มาช่วยกันลุ้นและเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคนครับ อ่า ไม่ถูกรางวัลอีกแล้วครับ เป็นการ์ดอีเวนต์แล้วก็การ์ด character ของมารุโกะครับ อีกสี่ซองครับทุกคนครับ อันนี้เป็นซองที่สิบเจ็ดแล้วครับ โอ้ขาวมาเลยครับ ไม่ถูกรางวัลอีกแล้วครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับ แล้วก็การ์ดของวีวีนะครับ อันนี้ก็ โอ พี ไฟว์ ครับ ทุกคนครับอีกแค่สามซองเองครับ จะมีถูกรางวัลเพิ่มเติมไหมครับเนี่ยมาช่วยกันลุ้นหน่อยครับมาครับ ซองที่สิบแปดครับ โอ้โหชัดเลยครับไม่ถูกรางวัลนะครับเป็นการ์ดอีเวนต์ทั้งสองใบอีกแล้วครับ บทจะไม่ถูกนี่ก็ไม่ถูกรัวๆเลยนะครับ มาครับอีกสองซองครับซองที่สิบเก้าครับ อ่าไม่ใช่ครับอันนี้เป็นการ์ดด้งแบบพิเศษนะครับ ของ วี วี ครับมาจากการ์ด โอ พี สี่ ครับแล้วก็ซองสุดท้ายครับ อาจจะไม่มีอะไรออกมาก็ได้นะครับแหมเป็นสีขาวจริงๆด้วยโอ้ยทุกคนครับปิดท้ายเลยครับเป็นการ์ด parallel ครับ เมื่อกี้ผมดูแล้วผมคิดว่าผมรู้แล้วครับว่าเป็นการ์ดของใครครับเพราะว่าการ์ดใบนี้ผมแอบมีแล้วเหมือนกันครับ ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันครับ หนึ่งสองสามชึบนี่ครับเป็นการ์ด rare parallel ของเบจจินะครับมาจากการ์ดของ โอ พี สี่ เราใบนี้ผมก็เคยได้มาจากการสุ่มการ์ดครั้งละ สามพันสามร้อยสามสิบสาม เยนมาแล้วครับแต่นี้ราคาถูกลงไป กว่าสิบเท่าเลยนะครับเพราะว่าแค่สามร้อยสามสิบสามเยนเองครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปขายนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับ ใส่ซองมาแล้วครับทุกคนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วการ์ดใบนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือการ์ดถูกรางวัลทั้งหมดสามใบที่ผมได้มาในวันนี้นะครับผมขอไม่รวมคอกโคไดด้านบนแล้วกันนะครับก็จะมีอูรุตี้ครับ Leader Parallel ของ Smoker นะครับแล้วก็เป็นการ์ด Rare Parallel ของเบจจิครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกับการเปิดการ์ดของผมในวันนี้บ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างหน่อยได้ไหมครับแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากจะดูผมสุ่มการ์ด One Piece อีกเนี่ยก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วผมก็ทำอะไรแบบนี้ครับสุ่มการ์ด One Piece ครับจับฉลากอิจิบังคุจิแล้วก็รีวิวฟิกเกอร์ของอนิเมะต่างๆให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย